สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
บ่าวสวิต สวัสดีจ้า สาวอุดร มื้อนี้สีมาพาเฮ็ด
Bao Swiss.
วีน่าชนิทเซ่นจ้ะเป็นอาหาร ของแถบยุโรแถบยุโรปเนาะจ้ะเนาะ
Austria ครับ
เป็นอ้าของออสเตรียจ้า
อ๋อ
ตะกี้ สาวอุดร น้องรักเคยเฮ็ดงานอยู่โรงแรมเคคือว่าแล้วก็ มันมีอาหารอันนี้คือว่าแบบ พ่อมาอยู่สวิตนะจ๊ะก็ตะกี้ก็ฮู้จักมาก่อนแล้ว พ่อมาอยู่สวิต ก็เฮ็ดสู่ลูก กินเคยเรียนนำเอี่ยเอี่ยเคยอยู่ออสเตรียเพิ่นเนาะจ้ะก็เคยเฮ็ดนำเพิ่น เบาเบาสวิตก็มากิน
อื ม ที่รักทำอร่อยอร่อย
<laughs> เนาะโอเคเดี๋ยวจะมาเริ่มมือลงมือกันเลยเนาะลงมือกันเลยนี่ได้อจ้ะ เอ่อลักเฮ็ดไว้แล้ว ลักเฮ็ดไว้แล้วอ่า เนื้อทุบเนื้อ ซื้อที่เนื้อเป็นชิ้นมาแล้วสำหรับวีนาชนิเซนเนาะจ้ะเนาะ เคล็ดลับก็คือว่าเวลาทุบเฮาบ่ให้เนื้อ เฮาบ่ให้เนื้อติดกับไม้ทุบเฮาเฮาเอากระดาษจ้ะเอ้ยบ่แม่นกระดาษ เอ่อเฮาเอาเอ่อถุงพลาสติกเนาะจ้ะ ใหม่ๆของเฮานี่ล่ะมาลองแล้วก็ทุบๆๆอันนี้ก็ใส่ อ่าส่วนผสมอ่า ใส่เครื่องลงไปแล้วเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเครื่องมีมีหยังแหน่ที่เครื่องนี่จ้ะ พริกไทยปกติใส่พริกไทยป่นนะจ้ะแต่ว่ามื้อนี้อ่า ของอยู่บ้านมันหมดก็แล้วก็เกลือหิมาลัยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือว่า Paniermehl เกล็ดขนมปังอะไรจ้ะ อันนี้ก็คือว่าไทยปุยอง
เป็น
รสดีจ้ะ
ครับครับ
รสดี
เป็นรส
แล้วก็อันนี้ก็คือว่า อ่า Weißmehl เนาะจ้ะเนาะสำหรับ นี่กับ Sonne เอ่อ Sonnenblumenöl
Sonnenblumenöl.
โอเคจ้ะจะมันไปทางนั้นก็ได้ค่ะ เนาะบัดนี้ก็ มาเริ่มการทำกันเลย ไข่ไข่ในนี่มีสี่ลูกกับนมจ้ะผสมกัน กะนี่ก็คือว่า Weißmehl ก็คือว่าแป้งผสมเกลือเอ่อ เกลือหิมาลัยกับอันพริกไทยเนาะจ้ะ ลงไปแล้วเนาะ อันนี้ก็ ขั้นตอนแรก ล้างมือแล้วเด้อจ้ะมื้อนี้บ่ใส่บ่ใส่ถุงมือคือเก่าเพราะว่า บ่ถนัดอีกคือเก่า <laughs> นะจ๊ะเนาะ ชุบแป้งก่อน มันก็สิมีหลายสูตรเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็คือว่า เอ่อ ลักเฮ็ดตามสูตรพี่สาว เคยไปอยู่น้ำเพิ่นออสเตรียแล้วเพิ่นก็พาเฮ็ดสู่กินเนาะจ้ะเนาะชุบแป้งชุบไข่ แล้วก็ เอามา
Paniermehl.
Paniermehl นี่จ้ะ เอ้าอันนี้ข่อยเลยเปียกเนาะพี่น้อง ลืม นี่จ้ะ Paniermehl กดกดมันลง เป็นอาหารที่ ลูกสาวก็มัก ลูกชายก็มักเนาะจ้ะเนาะ บ่าวสวิตก็มักกินนี่จ้ะ ออกมาแล้ว ถ้าเฮาอยากให้มันหนา เดี๋ยวสิพาเฮ็ดแบบอีกหนึ่ง นี่จ้ะอ่ะชิ้นสุดท้ายแล้วเนาะ ชุบแป้ง ชุบไข่ ชุบแป้ง ชุบไข่ ใส่ Paniermehl จ้ะ โอเค ก็ ไปจัดการ ไปจัดการทอดกันเลยจ้ะ มา ทอดกันเลย น้ำมันกำลังจะฮ้อนแล้วแบบนี้ ตอนนี้ก็ทำการทอดเนาะจ้ะเนาะ ครั้งละสามชิ้นก่อน จ้ะ ไป น้ำมันยังห่อนได้เลยจ้ะ เราต้องเฮ็ดน้ำมันให้ห่อน มันจะบ่ได้อมน้ำมัน
อืมหอมไล่พี่น้อง
หอมหลายบ่ค่ะไม่ใช่มั่น โอเค น่าจะได้แล้วนะจ๊ะเนาะ แข้งไว้เพื่อว่าให้มันน้ำมันมันไหลออกเนาะจ๊ะเนาะ เพื่อให้น้ำมันมันไหลออกโอ้ย
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง
เอาบัดนี้พี่น้อง
หอมหอม
หอมหอมเสร็จแล้วจ้ะเสร็จแล้วเอาบัดนี้สิมากินให้เบิ่งเด้อ วีน่าชนิทเซ่น กินกับ
มาโย
มายอง
กับ ketchup
กับ ketchup
กับ Pommes
Pommes จ้ะ
ขอบคุณครับที่รัก
ไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะอยู่ welcome
หิวข้าวหิวข้าว
หิวข่าว <laughs> พาสวิตหิวข่าวจ้ะ มันหอมยั่วใจนะพี่น้องมึงได้
โอเค
หอมยั่วใจ
พี่น้อง
จ้ะ กินน้ำบ่ <laughs> มาเด้อมาเด้อ
กินข้าวกินข้าว
กินข้าวจ้า มืดบ่จ้ะมืดบ่เพราะว่าถ้าเปิดไฟอ่ะมัน มันบ่ค่อยสว่างปานใด
โอเค
มาได้อจ้ะกินให้พี่น้องเบิ่งเด้อมื้อนี้เด้อ Bao Swiss กินให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นมักมายอง วันนี้กินอาหารอ้วน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร อืมหน่อยๆก็พอจ้ะ เป็นฝ้ายเฮ็ดให้อ้วนคัก <laughs> พี่น้องเอ้ย
โอ้ พี่น้อง
อ้าว
ไม่เป็นแล้ว
เปิดเปิด มากินอ่างพี่น้องเด้อจ้ะ คลิปคือส่งสิมืดแท้ ถ้า ketchup แค่ ซอสมะเขือเทศมันหมดพอดีแล้วจ้ะเนาะกลับมาเปิด มื้อนี้ Sao Udon ทำงานเลยจ้ะเฮ็ดงาน เลิกงานมากอะ ฝ่าวมาเฮ็ด มันขั้นตอนมันมันอยากขั้นตอนมันอยากหลายแหน่จักหน่อยจ้ะก็เลย เพิ่งสิได้กินเอ้าก๋วยเตี๋ยวชัดสิ
Gute Schatzi.
เอาวันนี้พี่น้อง มามา แซ่บๆนำกันจ้ะ มามากินนำกันเด้อ แซ่บๆเด้อจ้ะ
พี่น้อง
แซ่บบ่
อืมแซ่บอีหลี
มามากินนำกัน
อืม
<laughs> เอาพี่น้อง มื้อนี้ก็สิ ลาไปเท่านี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยววิดีโอมันสิยาว อย่าลืมฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันในเด้อจ้ะเด้อ Sao Udon ลาไปก่อนมื้อนี้ ลาสวิต สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้อง
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง